สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดไชยวัฒนาราม เช้ามากเลยนะคะ ทุกคนยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่เลยนะคะ ทุกคน ก็พอดีจังหวะว่าเดี๋ยวจะไปวัดพุทธไทยสวรรค์นะคะ ทุกคนแล้วก็ไปวัดเชิงด้วยนะคะ ตามโปรแกรมนะคะที่ พานำเที่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีเวลาที่จะจอดให้ นักท่องเที่ยวได้ทานข้าวเช้ากันดื่มกาแฟ เพราะฉะนั้น ไกด์ก็จะมีเวลาหลั่นล้านะคะ ทุกคนก็เลยพาทุกคนเข้ามาเดินในวัดชัยกันสักแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้น้ำน้ำท่วมไปถึงไหนแล้วนะคะ ทุกคนเขายังไม่เอา barrier เอา barrier ยังไม่ได้เอาลงเลยปะ เห็นปะอ่าโอเคนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปดูทางด้านริมน้ำกันค่ะไป
โอเคค่ะทุกคนคะเดี๋ยวเราเดินไปท่าน้ำกันนะคะทุกคน อันนี้ให้เห็นบริเวณ ทางด้านทิศเหนือก่อนนะคะทุกคนที่เรายืนอยู่เมื่อสักครู่นี้นะคะ ท่าน้ำค่ะทุกคนทางด้านหน้าวัดนะคะหน้าวัดที่กี้หมายถึงก็คือว่าเป็นหน้าวัดสมัยกรุงศรีอยุธยาใช่ไหมคะ สมัยก่อนเราใช้เรือนะคะในการเดินทางมาวัด แม่น้ำเจ้าพระยาทางด้านฝั่งตะวันตกนะคะ ก็เป็นแม่น้ำที่มีวัดไชยวัฒนารามตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตก แต่ทีนี้ว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ตรงบริเวณวัดชัยตรงเนี้ย เราก็จะต้องเรียกตรงนี้ว่าเป็นเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกของวัดชัยถูกไหมคะเพราะว่าวัดชัยเนี่ยอยู่นอกเกาะเมืองนะคะทุกคน อย่างที่บอกไปค่ะว่าวันนี้มาแต่เช้าเลยนะคะมาตั้งแต่เริ่มเปิดขายบัตรนะคะทุกคนเพราะว่าจะได้ไปตรงจุดอื่นต่อด้วยนะคะมาวัดชัยช่วงเช้าๆแดดไม่มีแบบนี้นะคะทุกคนในขณะที่นักท่องเที่ยวกำลังนั่งทานข้าวดื่มกาแฟชิลๆกันไปนะคะกี้ก็พาทุกคนมาเดินดูวัดชัยไปสัก พักหนึ่งนะคะทุกคน จะได้เห็นความคืบหน้าค่ะว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างที่นี่นะคะ เพราะมีคนชอบถามว่าน้ำท่วมไหมน้ำท่วมไหมนะคะทุกคนมันไม่ท่วมหรอกค่ะทุกคน วัดไชยวัฒนารามเนี่ยเคยถูกน้ำท่วมใหญ่พร้อมๆกันกับเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาทั้งเกาะเนี่ยนะคะทุกคนเมื่อตอนปีห้าสี่ใช่ไหมอ่าปีห้าสี่นะคะเป็นการท่วมแบบว่าหนักหนาสาหัสโดยที่ไม่มีการตั้งตัวใดๆนะคะ จุดนี้ค่ะเป็นจุดที่เอ่อเราสามารถมองเห็นนะคะวัดไชยวัฒนารามได้แบบว่าเต็มๆแล้วก็มุมสูงนะคะเพราะว่าเราอยู่บนบนคล้ายๆเหมือนเขาเรียกนะคะเป็นเป็นเนี่ยค่ะตัวยกเนี่ยทุกคนเห็นไหมเนี่ยเราเดินขึ้นมาบนนี้นะคะทุกคนจริงๆแล้วเจ้าหน้าที่เขาน่าจะทำเอาไว้เช็คระดับน้ำไว้ขึ้นลงดูน้ำนะแต่กลายเป็นว่านักท่องเที่ยวขึ้นมาบนนี้นะคะทุกคนแล้วก็มาถ่ายรูปกันกี้เห็นเขาถ่ายรูปลงใน เฟซบุ๊ก กันนะคะเราก็เลยมายืนมั่งนะคะเนี่ยค่ะทุกคนเราก็จะเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาแบบใกล้ๆนะคะจากเมื่อสักครู่นี้ที่เราไปยืนอยู่ตรงหัวมุมทางด้านเอ่อทิศตะวันออกเฉียงเหนืออ่านะทุกคนนี่เราขยับมาตรงกลางฝั่งตรงข้ามเป็นพระตำหนักสิริยาลัยนะคะทุกคนระดับน้ำเจ้าพระยาสูงกว่าตลิ่งนะคะทุกคนแล้วก็บาริเออร์ตรงนี้คงจะต้องตั้งไว้อย่างนี้สักพักใหญ่ๆแหละนะทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยช่วงลอยกระทงนะคะทุกคนมันน้ำเนี่ยมันจะต้องนิ่งกว่านี้แล้วนะคะแต่กลับกลายเป็นว่าน้ำมันเพิ่มระดับขึ้นมาอีกเนื่องจากมีฝนลงมาเพิ่มนะคะคิดว่ากลางๆเดือนพฤศจิกายนสถานการณ์น้ำน่าจะดีขึ้นค่ะเมื่อสักครู่นี้ตอนที่ยืนอยู่ตรงด้านหน้าทุกคนเห็นไหมคะว่าหน้าอุโบสถมันจะมีเป็นลักษณะเหมือนเป็นเหล็กๆอยู่นะคะตรงนั้นแหละเป็นเวทีนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปบนอุโบสถกันนะคะเดินขึ้นมาจากบันไดทางด้านทิศใต้ของอุโบสถนะคะมาบนฐานไพทีนะคะทุกคนเห็นเหล็กตรงนี้ไหมเนี่ยเป็นเหล็กๆเนี่ยเห็นไหมที่มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปยืนน่ะมันเป็นเวทีค่ะนะคะทุกคนกี้ได้ยินมาแว่วๆนะคะว่ามันเป็นเวทีสำหรับใช้แสดงโขนนะคะซึ่งจะมีการจัดแสดงโขนที่วัดไชยวัฒนารามนะคะข้อมูลต่างๆเดี๋ยวติดตามความคืบหน้าจากเพจของทางการแล้วกันนะคะทุกคนว่าเป็นโขนเรื่องอะไรอะไรประมาณนี้นะทุกคนแต่ว่าเอ่อเท่าที่ทราบมาก็คือว่าเขาไม่ได้เปิดให้เข้ามาชมด้านในวัดนะคะคือมีแสดงมีแสดงโขนตรงหน้าวัดอะตรงเวทีเมื่อสักครู่นี้แหละแล้วก็น่าจะมีการถ่ายทอดหรือไงนี่แหละนะคะทุกคนแล้วก็เราสามารถชมได้จากฝั่งตรงข้ามซึ่งจริงๆฝั่งตรงข้ามก็เป็นตำหนักสิริยาลัยใช่ไหมกี้ยังถามน้องที่บอกเลยบอกว่าเอ้าแล้วจะดูยังไงเขาบอกว่ามันจะมีบางจุดที่สามารถดูได้อะไรเงี้ยประมาณนี้ค่ะทุกคนก็เดี๋ยวคอยติดตามดูแล้วกันว่าจะสามารถชมได้ทางช่องทางไหนได้บ้างนะคะทุกคนขึ้นมาบนพระปรางประธานค่ะทุกคนเนี่ยค่ะทุกคนก็มีนักท่องเที่ยวมาเช้าๆเหมือนเรานะคะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า กรุ๊ปนะคะทุกคนตอนที่เดินเข้ามาก็สวนกันนะคะตรงนี้เป็นเมนทิศเมนลายนะคะ จริงๆแล้วในบริเวณของบนบนพระปรางประธานของที่วัดชัยเนี่ย โดยรอบๆเนี่ยคือจริงๆก็คือเป็นระเบียงคดนั่นแหละค่ะทุกคน แต่ด้วยความที่พิเศษเพราะวัดชัยเนี่ยจะมีการสร้าง เอ่อเขาบอกว่าพระเจ้าปราสาททองเลียนแบบมาจากนครวัดใช่ไหมอ่าประมาณนี้ใช่ไหมคะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเลยจะต้องมีเมนทิศเมนลาย ซึ่งมันก็จะแตกต่างไปจากวัด ในอยุธยาทั่วๆไปที่ก็มีระเบียงคดก็คือมีระเบียงคดถูกไหมแล้วก็มีพุทธรูปตามมุมต่างๆแต่จะไม่มีเป็นลักษณะเป็นเมนทิศเมนลายเหมือนอย่างที่วัดชัยแห่งนี้ ทีนี้ว่าภายในเมนทิศเมนลายมีอะไรก็จะมีพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะคะเป็นพระพุทธรูปปางโปรดพญาชมพูบดีเป็นปางเดียวกันกับที่วัดหน้าพระเมรุแต่ที่วัดหน้าพระเมรุเราจะเรียกว่า พระพุทธรูปปางมหาจักรพรรดิเป็นปางทรงเครื่องนะคะมีความงดงามสมบูรณ์นะคะแต่ที่นี่เป็นโบราณสถานนะคะพุทธรูปก็คือเป็นโบราณวัตถุ ที่ยังประดิษฐานอยู่ภายในเมนทิศเมนลายของที่วัดไชยวัฒนารามแห่งนี้ค่ะทุกคน จุดนี้คือสามารถเห็นองค์พระได้นะคะเพราะว่า เอ่อบางจุดอ่ะมันจะมีการบูรณะอยู่ก็คือสมมุติถ้าเราเดินมาทางด้านหน้าใช่ไหมคะ เอ่อมันจะมีเมนทิศเมนลายที่อยู่ตรงด้านหน้าเรานะคะองค์กลางอ่ะแล้วก็องค์ขวามือนะคะหมายถึงว่าถ้าเราเดินมาจากตรงจุดที่เราซื้อบัตรนะอ่า แต่มุมเนี้ยจะเป็นมุมที่อยู่ทางด้านทิศตะวันออกของของเมนทิของเมเอ่อตัวเมนทิศเมนลายที่อยู่บนรากฐานของ เอ่อ พระปรางประธานของที่วัดชัยนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนจุดนี้แหละ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็ถัดจากองค์ที่บูรณะองค์นี้ออกไปนะคะ ทุกคนเห็นเจดีย์ที่อยู่ตรงกลางช่องนั้นไหม กี้คาดการณ์ว่านะคะทุกคนว่าปัจจุบันนี้คงไม่มีใครมานั่งเถียงกันแล้วนะคะว่าเป็นเจดีย์เจ้าฟ้ากุ้งนะเพราะว่าน่าจะ final แล้วล่ะว่าไม่น่าจะใช่นะคะ จริงๆแล้วเขามีการสำรวจนะคะค้นพบว่าเจดีย์องค์นี้มันมีมาก่อนที่จะมีเรื่องราวของเจ้าฟ้ากุ้งด้วยซ้ำนะคะทุกคน คิดว่าตอนนี้คงไม่น่าจะมานั่งเถียงกันเรื่องพวกนี้แล้วเนาะ แต่ไม่รู้ว่าป้ายทางกรมศิลปากรเขาออกไปยังนะคะพอดีเราไม่ได้เดินลงไปดูนะคะ อันนี้เป็นป้ายของที่เอ่อวัดชัยเขาบูรณะนะคะในส่วนของเมนทิศเมนลายเนี่ยเขาก็จะมีบอกว่าเขาบูรณะอะไรทำอะไรทำเพื่ออะไร มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษก็อ่านเอานะคะทุกคนพอพอละอ่านดูแล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่บูรณะนะคะ ซึ่งตอนแรกเราเข้าใจว่าบูรณะมุมมุมทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือใช่ไหมอ่าอันนี้ขยับมาตรงกลางอีกแล้วนะคะทุกคน คือบูรณะไปเรื่อยๆค่ะทุกคน <laughs> บูรณะไปเรื่อยๆนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเพื่อให้โบราณสถานมัน มันอยู่กับเราไปนานๆเนาะไม่บูรณะเลยมันก็จะยิ่งทรุดโทรมกันไปใหญ่นะคะ อันนี้เป็นรากฐานอ่าไม่ใช่ค่ะเป็นฐานของพระปรางประธานนี่เราขยับเข้ามาใกล้มากแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะคะที่เป็นเมนทิศเมนลายอย่างที่บอกไปจุดนี้เป็นจุดที่เวลามาก็จะนิยมมาถ่ายภาพกันเพราะว่า เมนทิศเมนลายอันนี้มันจะอยู่ตรงข้ามอยู่ตรงด้านอยู่ตรงกลางเลยของพระปรางประธานเนี่ยถ้าเกิดว่าเราหันหลังไป เนี่ยทุกคนเห็นไหมอันนี้เราอยู่ตรงเมนทิศเมนลายนะเมื่อสักครู่นี้เราถ่ายจากพระปรางเข้าไปที่เมนทิศเมนลายใช่ไหมตอนตอนนี้เราอยู่ตรงเมนทิศเมนลายแล้วหันหน้าไปทางพระปรางประธานเห็นไหมก็จะมองแหงนขึ้นไปก็จะเห็นพระปรางประธาน ของวัดไชยวัฒนารามนะคะเป็น รูปแบบศิลปะขอมนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆเหมือนใบเสมาค่ะทุกคน อยู่ตรงเนี้ย พระปรางของที่วัดชัยที่นี่เขาไม่ให้เราขึ้นไปข้างบนนะคะทุกคน เออ เขาขึ้นไปไม่ได้นะคะทุกคน เวลามาชมก็ชมอยู่รอบๆประมาณนี้นะคะ นี่ก็พยายามพาเดินดูทุกมุมเลยนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามาเดินอัปเดตดูว่าเขาทำอะไรตรงไหน ส่วนตรงจุดที่กี้ไม่ได้เดินไปคือฝนมันตกนะคะ ดินมันเละก็เลยไม่ได้เดินไปนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามชมแล้วกันนะคะว่าเวทีที่เขาตั้งเนี่ยค่ะทุกคน <laughs> มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายอยู่ข้างหลังกี้เลยนะคะ เดินตามติดขึ้นมาเลยนะคะทุกคน คือเขา เอ่อ เนี่ยเวทีนะคะทุกคนเห็นไหม นี่แหละที่เขาใช้แสดงโขน เดี๋ยวทุกคนก็ลองติดตามดูแล้วกันนะคะว่าเขาจะแสดงโขนเรื่องอะไร แล้วก็เราจะสามารถชมได้ทางไหนได้บ้างนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ที่วัดไชยวัฒนารามเดี๋ยวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน มาอัปเดตแค่ประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นค่ะทุกคน เดี๋ยวกี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะทุกคน จนกว่าจะพบกันใหม่ในสถานที่ต่อๆไปนะคะทุกคน ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ